สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่เนาะวันนี้นะคะแอมมีโอกาสนะคะ ได้มาส่งมอบรถให้ลูกค้าที่จังหวัดเชียงรายนะคะเรียกได้ว่าลูกค้าท่านนี้เนาะจองผ่านช่องทางของออนไลน์ด้วยนะคะ และเราก็มีนะคะเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบความพึงพอใจของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเรื่องการจองรถของลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆการจองเนาะเราจะให้ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ เชื่อใจได้นะคะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100%ชัวร์ๆนะคะ อย่างเช่นรถคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Plus Sport นะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงเนาะในราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มแบบคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงด้านการส่งมอบรถด้วยนะคะ แอมก็มีบริการดีๆ ด้านการส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะว่าแต่งให้ฟรีๆคันนี้ส่งให้ฟรีๆคันนี้นะคะ มีอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดแต่งนะคะ ที่แอมทำการเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ นั่นก็คือตัวกระจังหน้าเนาะอันนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ หนามากนะคะสำหรับตัววัสดุอันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวม้า Mustang นะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ติดด้วยคลิปสีขาวอันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงไฟ LED 3 ดวงนะคะ อันนี้ใส่เป็นแสงสีส้มให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้รับเข้ากับตัว ไฟหน้าของ ที่เราเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว Acrylic Ranger นะคะ จะเห็นเป็นสีดำเงานะคะ ออกแบบมาเพื่อให้รับเข้ากับตัวกระจังหน้าอย่างลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นชิ้นเอกเนาะที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ให้แอมติดตั้งให้นะคะ นั่นก็คือตัวกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ มีห่วง โอเมก้าสีแดงให้นะคะ มีพลาสติกกันกระแทกให้ มี ไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวกันชนหน้าเหล็กของ HAMER เนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวไฟหน้า นะคะ ปกติในรุ่น XL Passport นะคะ จะเป็นไฟหน้า Reflector ธรรมดาเนาะ จะไม่มีไฟ Running Daytime ให้ นะคะ จะไม่มีครีบฉลาม จะไม่มีโครมโปรเจคเตอร์ให้นะคะ อันนี้แอมใส่ให้ลูกค้าเพิ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้ดูหน้ารถดูมีความหรูหรา มีความสปอร์ต แล้วก็มีความเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จจากด้านข้างเสร็จจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูในส่วนของด้านข้างบ้างว่ามีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะ ต่อกันในโซนของด้านข้างอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวแม็กยาง เนาะ แม็กยางอันนี้เราใส่เป็นแม็กยางลาย ก้านให้ลูกค้านะคะ สีดำเงินสีดำเงาตัดสีเงินเงานะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ รัดมาคู่กับยางของ Monster AT3 นะคะ ซีรีส์ยางของเขาก็คือ 26570R/16 นั่นเองนะคะ เป็นยาง AT เนาะอันนี้เหมาะกับทุกพื้นสภาพผิวในบ้านเราเลยนะคะ ต่อด้วยซุ้มล้อด้านบนค่ะ เป็นแบบมีหมุดนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วด้วยนะคะ เลือกได้ว่าจะเอา 6 นิ้วหรือ 9 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเลือกแบบมาให้เราติดตั้งให้นะคะนั่นก็คือตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ มีลายสาดโคลนนิดๆเนาะแล้วก็มีอะไร ตัวอักษร Ranger นะคะ ที่เป็นสีดำเนาะแล้วก็มีคำว่า Wildtrak อยู่ด้านข้าง อันนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ จนสาดไปถึงโซนของด้านหลังเลยนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกเนาะแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ากันรอย ฟิล์มกันสาดหรือว่าราวหลังคานะคะอ c เซสซอรี่แบบนี้แอมแถมให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ ใส่เพิ่มมาให้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็ตัว ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ รวมถึง ตัว roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ อันนี้ใส่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะคะ ใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็บรรทุกได้จริงด้วยเช่นกันเนาะ มาต่อกันในโซนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายให้มาเรียบร้อยนะคะ ใส่ไฟท้ายเป็นแบบตัว J ให้ลูกค้านะคะ ใส่ไฟเลี้ยวไฟถอย ไฟเบรกให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเนาะแล้วก็รวมถึง ตัวครอบฝาท้ายที่เป็นภาษาอังกฤษฟอร์ดใหญ่นะคะ ตัวพื้น เป็นสีดำเงาเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยฟอนต์ภาษาอังกฤษที่เป็นสีขาว เหมือนกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ อันนี้ใช้เป็นแบบหนาให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นแบบมีห่วงโอเมก้า มีไฟสปอตไลท์ มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ใส่หมุดรากเรือให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามเนาะหรือว่าเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะเข้าไปดูในคลิปรีวิวของแอมแต่ละคลิปก็มันจะมีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกค้าก็เข้าไปดู การรีวิวของแอมก็ได้นะคะ อยากได้คลิปไหนก็ส่ง capture หน้าจอมาแล้วก็ส่งมาให้แอมในไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปส่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ อยากได้คลิปไหนก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ใต้คลิปของแอมได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอมขออนุญาตเนาะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ